จะกลับเข้ากรุงเทพเหรอวะไอ้พัน
ครับ กะว่าใช้หนี้ให้แม่ครบคราวนี้ ก็จะกลับมาบวชแล้วครับหลวงตา
เอ็งก็เลยไม่ได้บวชได้เรียนเลยสิวะ
เดือนนี้ผมได้มาแค่นี้ครับแม่
แม่ไม่เอาหรอกลูก ลูกเก็บไว้เถอะนะ
แม่รับไปเถอะนะครับ
มึงจำกูได้หรือเปล่าวะ
จำได้สิ
กูมีงานให้มึงทำ เงินดี น่าจะพอช่วยมึงได้ สนใจไหมวะเพื่อน งานเนี้ย ให้ชีวิตใหม่กับครอบครัวมึงเลยนะ
วิชัย คือ เรา